สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ฝนตก พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันค่ะ มื้อแรกของเรามีหยังแหน่น้อมื้อนี้กิน กินสารอาหาร อาหารเป็นยานะคะ แล้วก็กินมื้อแรกของเราต้องให้ครบค่ะ มื้อแรก ไม่ว่าแม่ๆเพื่อนๆจะเริ่มต้นมื้อไหนนะคะ มื้อแรกให้เต็มที่เลยนะคะ เต็มที่คือ มีผักนะคะ มีผักไอ้นี่เลยผักบ้านเฮาไหมค่ะ ผักแพรวกินกับบักแตงก็แซ่บเด้อค่ะแม่ เออ กินลงไปก่อนเด้อแม่เด้อ แล้วมีผักกาด นี่นี่ก็คือผักนี่กินลงไปก่อนค่ะ กินลงไปก่อน ต่อมาเราก็มากินถั่วค่ะแม่ ถั่ว ถั่วเปลือกแข็งนะคะ ถั่วเปลือกแข็ง อ่า นี่เลยตามด้วยแอปเปิลก็ได้ กีวีก็ได้นี่ค่ะ กินลงไปก่อน โอ้โฮ จัดมาโปรตีนแม่มื้อนี้ ไข่ยางบักตูมเนาะ อิหยังน้อนี่น้อ โอ้โฮ ไข่ยางบักตูม แล้วก็แกงหวายค่ะ แกงหวายใส่กระดูกหมู แซ่บๆเด้อแม่แกงหวายเนาะ แล้วก็มีอ่อม อ่อมปลา อ่อมปลาใส่ผักแคใส่ผักขาดแหมค่ะ แล้วก็อ่อมปลาเนาะ แล้วก็ข้าวค่ะ เพิ่มโปรตีนนะคะ มื้อนี้ก็ไข่สองฟอง สองฟองก็ได้โปรตีน แล้วก็มีถั่วนะคะ มีเนื้อปลาในแกงอ่อมเนาะ แล้วก็มีวิตามินเกลือแร่ในนี้ครบถ้วน แล้วก็มีผักมีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็มีข้าวนี่เลย มื้อเช้าของเรา มาแม่มากินข้าวนำกันจ้า ฝนตกปรอยๆ ตามด้วยอ่า ชาเขียวนะคะ แล้วก็กาแฟนมเปรี้ยว วันนี้ไม่มีโยเกิร์ตนะคะ วันนี้ไม่มีกดไม่มีโยเกิร์ต แต่ว่าก็มีถั่ว นี่เลยครบถ้วนแบบนี้เลย กินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆจ้าแม่จ้า